สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อีกหนึ่งแปลงที่อยากจะนำเสนอมากๆมาแล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดินที่มันวิวอลังการมีบ้างไหมแปลงนี้จัดให้เลยค่ะที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลพญาเย็นนะคะอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเขาอยู่ใกล้กับพญาเย็นขออภัยค่ะอยู่ใกล้กับเขาลอยรีสอร์ทนะคะ เห็นไหมคะว่าด้านนู้นทางด้านทิศใต้นะคะวิวเทือกเขาใหญ่อลังการมากๆตรงนี้เขาจะเห็นวิวภูเขา360องศาเลยค่ะคุณผู้ชมทุกทิศทุกด้านเห็นวิวเขาสวยมากๆไม่ว่าจะเป็นทิศใต้ทิศเหนือตะวันออกหรือว่าตะวันตกภูเขาทั้งนั้นเลยและที่สำคัญรูปแปลงเขาก็สวยด้วยนะคะถ้าคุณจะซื้อทำบ้านส่วนตัวก็ได้ ซื้อทำรีสอร์ทก็ดีนะคะแบ่งแปลงขายทำพูลวิลล่าได้หมดเลยตรงเนี้ยด้วยรูปแปลงของเขาด้วยแล้วก็ด้วยวิวนี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะการเดินทางก็สะดวกนะคะเพราะว่า แปลงนี้เขาห่างจากถนนมิตรภาพเพียง5กิโลครึ่งทางด้านที่เหนือของเขาเนี่ยจะมีไฟฟ้า3เฟสผ่านนะคะตรงนี้เป็นทางสาธารณะนะคะห่างจากลาดยางนิดเดียวค่ะอีกนิดเดียวเดี๋ยวก็จะมีงบประมาณมาลาดยางให้ตรงนี้เรียบกริบเลยแต่อย่าเพิ่งลาดตอนนี้เดี๋ยวราคาขึ้น <laughs> เดี๋ยวราคาขึ้นนะคะเนี่ยถ้าเรายืนอยู่เมย์ยืนอยู่หัวแปลงตรงทิศเหนือนะคะคุณผู้ชมมองลงไปเห็นไหมคะว่ามันจะมีความลาดชันนะคะทางทิศเหนือเนี่ยจะสูงกว่าเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเราสร้างบ้านเนี่ยเขาก็จะเป็นสเต็ปลดหลั่นกันลงไปไม่บังกันแปลงนี้มาสร้างบ้านขายก็ดีนะคะ เป็นบ้านแบบว่าระดับ VIP เลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าวิวอลังการมากๆเลยสูงจากระดับน้ำทะเล308เมตรโดยประมาณนะคะ308เมตรโดยประมาณเข้าตรงซอยเดลี่โฮมได้ค่ะห่างจากตรงนั้น5กิโลครึ่งเองนะคะหรือว่าจะ ระยะทางจากกรุงเทพมหานครอยู่ที่140เมตรกรุงเทพมหานครเลยนะคะ140เมตรค่ะ นี่อยู่ภาคพื้นดินเห็นไหมสวยไม่ต้องซูมบอกแล้วว่าสวยไม่ต้องซูม เอกสารนะคะเป็นโฉนดครุฑแดงมี2ฉบับด้วยกันนะคะคุณผู้ชมโฉนดครุฑแดง2ฉบับด้วยกัน เดี๋ยวเมย์ให้ดูวิวก่อน ตรงนี้นะคะเขาจะลักษณะที่ดินเนี่ยเขาจะเป็นที่เชิงเขาอันนู้นทิศเหนือแล้วก็จะมีเพื่อนบ้านเห็นไหมเนี่ย โฉนดของเราแบ่งเป็น2แปลงนะคะเพราะฉะนั้นรวมแล้วติดถนนกี่ด้านเนี่ย1 2 3ด้าน ติดถนน3ด้านเลยนะคะแปลงบนแปลงล่างติดถนน2ด้านค่ะเอามาทำกำไรมาแบ่งแปลงขายได้แน่นอนเลยหรือว่าจะซื้อแบ่งลูกหลานแชร์กับเพื่อนก็ได้นะคะตรงนี้จะเป็นถนน กั้นระหว่างแปลงบนกับแปลงล่างตรงนี้เขาจะเชื่อมกับถนนกุดค้าพันศึกนิดเดียวเองเข้ามาไม่กี่ร้อยเมตรนะคะ แต่ว่าตรงนี้เป็นภาระจำยอมนะคะคุณผู้ชมต้องบอกไว้ก่อนว่าถนนตรงนี้เป็นภาระจำยอมซ้ายมือจะเป็นแปลงด้านล่างค่ะส่วนขวามือเป็นแปลงด้านบนนะคะรวมแล้วค่ะคุณผู้ชม เนื้อที่ทั้งหมดน่ะ13 ไร่70 ตารางวาด้วยกันค่ะเจ้าของเปิดขายมาอยู่ที่ไร่ละ6ล้านบาทราคาคุยได้กับเจ้าของโดยตรงนะคะไร่ละ6ล้านบาท ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะติดต่อเมย์มาได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ